สวัสดีวันเที่ยงเที่ยงนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมวุฒิจากโยชดานะครับ
เซลว่าเหมียวนะคะ จากโยรัชดาค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ผมจะพามาดูรถนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถกระบะนะครับ ขวัญใจหลาย ๆ คนกันเลยทีเดียว
แม่หลอบอกว่าหารถกระบะไว้สู้กับสถานการณ์ตอนนี้สักคันดีกว่า เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เราต้องมีรถไว้ใช้ทำมาหากินนะคะ
ใช่ครับผม ครับผม
<laughs> ไม่ใช่ไว้หนีโควิดอย่างเดียว เราต้องมีรถดีๆสักคัน แล้วก็บอกอย่างที่วุฒิบอกว่าคันนี้เป็นรถที่นิยมมากๆ คือว่าเป็นหนึ่งที่ใครหลายๆคนนึกถึงเลยสำหรับสายกระบะนะคะ
ใช่ครับผม ก็เรียกได้ว่านะครับ เป็นรถ แบรนด์ Ford Ranger เนี่ย Ford เนี่ยเป็นรถที่เรียกได้ว่าแบรนด์ยังไม่ได้ใหม่ยังไม่ได้เก่ามากนะครับ แต่ก็ถือว่า เป็นรู้จักเป็นวงกว้างแล้วในตอนนี้นะครับ
อืม ก็คือหนึ่งในตัวเลือกในประเทศไทยเราเหมือนกันเป็นรุ่นที่อ่าก็ไม่ได้ว่า
ใช่ครับผม
อ่าเขาเรียกว่าต่ำมากที่แบบคนจะไม่นิยมไม่มองเลย
ใช่ครับผม
มันก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่คนก็นิยมเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับคันนี้ก็คือ Ford Ranger ตัว สองจุดสอง Wildtrak
ใช่ครับผมสองจุดสอง
ค่ะ ใหม่มากปี สองพันสิบแปด
ผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้ ใครที่กำลังหา Ford Ranger ตัว Wildtrak อยู่ หรือว่าตัวท็อปอยู่นะครับแนะนำได้เลยนะครับว่าเพราะว่าตัวนี้นะครับสมรรถนะในช่วงในเรื่องของช่วงล่างนะครับ
อืม
ในเรื่องของอัตราเร่งในการขับขี่นะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ในส่วนของตัวผมนะครับ คุณพ่อก็ขับอยู่หนึ่งคันนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับ เพราะผมก็นั่งตลอดนะครับ เพราะผมก็จะรู้ดีว่าสมรรถนะแล้วก็ช่วงล่างของ Ford เนี่ยเป็นยังไง
เขาบอกว่ามันนุ่มมากไม่เหมือนรถกระบะทั่วๆไป
ใช่ครับผม นะครับ
เกี่ยวไหม
ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ
<laughs>
ตัวนี้ Ford เนี่ย ในในแบรนด์ของกระบะในตอนนี้นะครับ เป็นรถกระบะที่แพงที่สุดนะครับ
อืม
เป็นรถกระบะแบรนด์แรกที่แพงที่สุด
ล้านเนาะ
ในประเทศไทยนะครับ
หนึ่งล้าน
ล้านเจ็ด
แพงมาก
ตัวอ่าตัว Raptor นะครับล้านเจ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับก็รองลงมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าบอกว่าตัว Raptor แพงแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัว Raptor บอกแพง ตัวนี้ผมบอกไม่แพง นะครับ ตอนนี้ผมบอกไม่แพง
หมายถึงราคาที่เราขายไม่แพง <laughs>
ใช่ครับผม ราคาขายไม่แพงนะครับ
อ่าว่าที่เรานำมาเสนอลูกค้าคือบอกเลยว่าไม่ได้แพง อืมอ่ะเรามาดูกับลักษณะของเขาก่อนดีกว่าว่าตัว Wildtrak คือยังไง สิ่งที่เห็นเด่นชัดเลยในด้านหน้าเนาะคือในส่วนของการออกแบบของเขาเขาทำให้ออกมาดูแนวสปอร์ตมากๆ
นะครับผม
มีลูกเล่นเยอะขึ้น
ใช่ครับ มีลูกเล่นเยอะกว่าตัวก่อนๆนะครับ ตัวก่อนๆจะไม่ค่อยมีอะไรที่เรียกได้ว่าโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ แต่พอมาถึงตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด ตัว Wildtrak เนี่ย จะออกแบบมาใหม่นะครับ ในส่วนของกระจังหน้า
กระจังหน้า
ในส่วนของบอดี้ต่างๆที่
อืม
นำเข้ามาเพิ่มเสริมเติมแต่ง
ใช่ พูดง่ายๆก็เป็นชุดแต่งของเขาด้วย
ใช่ครับผม
ในส่วนของตรงนี้ดีกว่าไฟไฟโปรเจคเตอร์ของเขารู้สึกว่าจะเป็นระบบแบบเปิดปิดอัตโนมัติเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วเขาก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก
อ่าแต่
ที่มันรับกับชุดกันชนด้านหน้านะ
ครับผมแต่บางทีก็อัตโนมือเหมือนกัน
เออจริงๆควรจะอัตโนมือมากกว่า
นะครับ <laughs> ครับ ก็ขึ้นอยู่ความถนัดนะครับของคนว่าบางคนอ่ะชอบมาให้มันเปิดเอง
อืม
แต่บางคนก็ชอบเปิดเองให้มันนะครับ อันนี้ก็แล้ว แล้วแต่
แต่ถ้าสมมุติปิดปิดปิดรถอยู่แล้วมันเปิดเองนี้ก็คือต้องหาพระ
<laughs> ใช่ครับ
นิมนต์พระมานะคะ มาเพื่อบอกว่าขจัดปัดเป่าหรือว่าควบคุมเอาไว้อย่าให้ไปไกลกว่านี้
อ่านะครับ
มาที่เริ่มมาที่ไล่ด้านข้างก่อนดีกว่า
มาดู
ไอ้ที่นี่เท่เลยล้อ
ล้อแม็ก
ล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้ว
นะครับแล้วก็ยางนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นยางสำหรับสายลุยนะครับ
ยาง
ใครที่ชอบนะครับสายลุยนะครับ
อันนี้ขึ้นเขาเลยใช่ไหม
แนะนำเลย ขึ้นเขาได้นะครับ ขึ้นเขาลงห้วยไปได้สบายๆนะครับ
ลงห้วยได้แต่เอาขึ้นจากห้วยยังไงนะอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ใครหรือว่าใครขับในเมืองก็สามารถขับได้นะครับ ใครสมมติอ่ะสมมติว่าคุณซื้อไปแล้วคุณอาจจะไม่ได้ขับคนเดียว คุณอาจจะขับกับภรรยาของคุณภรรยาของคุณซึ่งเพิ่งอ่าหัดขับรถใหม่ๆนะครับ แล้วกลัวว่าแม็กจะเป็นรอยนะครับ ใส่ยางชุดนี้ไปผมบอกเลยว่า ปีนไปเหอะฟุตบาทครับ
อืมอันนี้เอามาจากประสบการณ์ของตัวเองหรือเปล่า
เอาไม่มีครับ
คุณแม่หรือเปล่า
<laughs> คุณแม่ครับ
ที่ว่าคุณแม่คุณแม่ตัวเล็กๆเนาะแต่เขาขับรถฟอร์ดคันนี้บอกเลยว่าอย่างที่เราแจ้งผู้หญิงก็ขับได้ไม่ใช่จะเป็นเฉพาะ
คุณแม่ ครับผม ผู้หญิงก็ขับได้นะครับผู้ชายก็ขับได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าง
รถสำหรับท่านผู้ชายเท่านั้น ตรงนี้
อ่า
เป็นอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัว Wildtrak
ใช่ครับผม
ในสิ่งเขาก็จะแสดงในส่วนของความเป็น Wildtrak มาพร้อมกับ
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่ากระจกพับไฟฟ้า
อ่ากระจกปรับไฟฟ้า
มาพร้อมกับไฟเลี้ยว
ใช่ครับผมแล้วก็
สีมันเออก็ออกแบบมาให้มันตัดกับตัวรถเนาะไม่ได้แบบเป็นขาว
ใช่ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ สองพันสองร้อย
จ้ะ
ซีซี นะครับ เชื้อเพลิงเป็นดีเซล
อืม
นะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ
ใช
สามารถเร่งอัตรา
่
ผมบอกอัตราเร่งค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครนะครับยังไม่พอใจก็สามารถไปจูนปรับเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถผมบอกเลยว่ายีบเหยียบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ ได้สบายๆนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเมียวขับให้ดู เดี๋ยวตอนนี้หาตัวหารก่อนนะคะ <laughs> โอ้ย
อ่ะไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ
จ้ะ
ไปดูด้านหลังกันหน่อย
ไม่พูดถึงมีตัวบันไดที่มาให้ด้วยเหรอ
บันไดก็ผมบอกเลยว่า
ดีนะ
ขึ้นเหยียบสบายๆอ่าใช่ครับ
ขึ้นเหยียบมาพร้อมมือจับ ตรงนี้
มือจับ
ก็คืออย่างที่บอกผู้หญิงก็จะได้เพิ่มความสะดวกสบาย มีผู้สูงอายุตรงนี้ก็จะสบายมากๆ
ใช่ครับผม
ขึ้นง่าย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ sport bar ปะ
ใช่ครับ
นี่บอกเลยว่าตัว Wildtrak ของเรานี่คือเขามาพร้อมชุดแต่งมี sport bar นะคะ มีในส่วนของพื้นปูกระบะ ถ้าพูดแบบเป็นทางการอะเนาะ แล้วก็ในส่วนของอะไรอีกอะที่มันออกแบบทำเป็นสี
ใช่ครับ
metallic ออกมานะคะ ให้มันตัดกับสีตัวรถ ก็คืออย่างที่แจ้งว่าเขาจะเน้นความเท่สปอร์ตดุดัน อย่างเป็นผู้หญิงแบบหวานๆอย่างเงี้ยขึ้นขับก็เท่ได้
ใช่ครับผม คันนี้นะครับในส่วนของลักษณะของคันนี้ที่แต่งมานะครับ จะออกแนวสายลุยๆหน่อยๆนะครับ ออกแนวออกแนวสายลุยๆสายแบบบู๊ๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าถามว่าขับในเมืองได้ไหมขับในเมืองก็สามารถขับได้นะครับ ไม่จำเป็นว่า อ่าแต่งรถมาสายลุยจะต้องขับไปต่างจังหวัดขับไปลุยนู่นลุยนี่นะครับ ขับในเมืองก็สามารถขับได้เช่นเดียวกัน
บอกว่าเป็นพริตตี้มอเตอร์โชว์ไหม sport bar ไป
อ่ะ
ดูโดยรอบแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่า
ภายใน ไปดูภายในกันบ้างนะครับ
บอกก่อนนะคะว่าภายในเนี่ยนอกจากจะสวยงามแล้วออปชั่น
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ
ออปชั่นเขาครบมากๆ
ใช่ครับ ออปชั่นคันนี้ค่อนข้างที่จะครบครันกันเลยทีเดียว
เธอจะไปตรงไหนเธอจะไปด้านหลังไหม
นะครับ
เธอ เธอขึ้นด้านหลังไป ให้ตากล้องขึ้นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาออกภาคสนามกัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราทดลองขับนะคะ หารสาม
อ่าผมไม่เกี่ยวนะครับ
อ่า
ผมไม่ผมไม่เกี่ยวนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เข้ามาภายในห้องโดยสารปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่รู้สึกได้ก็คือความเขาเรียกว่าความสปอร์ต เขาคอนโซลด้านหน้าช่วงช่วงกลางเขาก็จะออกแบบมาคือตกแต่งมาให้มันเป็นสีค่อนข้างที่จะเป็นสีดำเพื่อให้มันดูมีความดุดัน
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ถ้าสัง
แล้วเขาก็มีลูกเล่นนะ
ใช่
เขาจะเดินดิ้นด้วยด้ายสีสีน้ำตาล แม้กระทั่งพวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนัง เดินด้ายสีน้ำตาล หรือแม้กระทั่งเบาะก็จะมีลูกเล่นด้วยปกติเนาะรถสปอร์ตส่วนมากจะเป็นสีแดง
ใช่ครับ
เหมือนพวกอ่าอย่างยกตัวอย่างว่าเป็น Fortuner เขาก็จะออกแบบให้ตัวด้ายแดงมันเป็นสีแดง
ใช่ครับ
แต่คันนี้ก็จะแหวกแนวมาก็คือเขาจะให้ตัวเบาะมันเป็นสีน้ำตาล กึ่งหนัง แต่ว่ามีลูกเล่นด้วยการที่แบบตรงกลางลายเนี่ยเป็นผ้าปักคำว่า
ใช่ครับ ก็
Wildtrak
จะมีโลโก้นะครับ เขียนว่า Wildtrak นะครับ
ใช่
นี่ นะครับ จะมีโลโก้เขียนว่า Wildtrak ตรงนี้
ก็คือขายขายตัว Wildtrak อะเนาะมันก็ต้องปักคำว่า
ใช่ครับ
Wildtrak เยอะหน่อย
ก็ก็คือ ถ้าจะเปรียบให้เข้าใจง่ายๆสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับ Wildtrak ถ้าย้ายไปเป็นในส่วนของ Toyota นั่นก็คือ ที อาร์ ดี นั่นเอง
อืม
นะครับ
เป็นรุ่น
ใช่ครับ เป็นรุ่นเป็นตัวพิเศษอย่างนี้ดีกว่า ใช้คำว่าเป็นตัวพิเศษ
แต่ตอนแรกคิดว่าเป็นรถกระบะแต่พอเข้ามามันก็เป็นกึ่ง เอส ยู วี นะ มันให้ความรู้สึกคล้ายๆ
อ่าใช่ครับผม คือช่วงล่างผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่ดีมากๆนะครับ
อืม
ขับไม่มีโคลงเคลงนะครับ ถึงจะเป็นรถที่อ่ะยกสูงขึ้นมาหน่อย แต่ไม่มีโคลงเคลงอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผม
อ่า เซลล์เหมียวสาวหวานนะ เออ หน้าเหมียวก็หวาน
รีโวสี่ประตูใช่ไหมครับรีโวสี่ประตูนะครับ
หรือ ไม่
ถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถทิ้งเบอร์และชื่อไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผม
อย่าเพิ่งลงไปสิตากล้อง แค่ไหมยังไม่ได้บอกเลยว่าออปชันของเขามีอะไรมั่ง
อ่ะ
ในส่วนของเครื่องเล่นตรงหน้าจอตรงนี้เป็น multifunction ปะ multifunction ออกพวงมาลัย multifunction หน้าจออ่าหน้าจอเป็น multi multi อะไรสักอย่างที่แบบว่า touch ได้
อ่าสามารถสัมผัสได้นะครับ
สัมผัสได้แปด
ทัช
นิ้วใหญ่มาก
ใช่ครับแล้วก็
ปกติมันจะแค่ เจ็ด
ใช่ระบบแอร์ก็เป็นดิจิตอลด้วยนะ
โดยรถทั่วๆไป
นะครับเป็น
ใช่ ระบบปัดเอ่อปรับ
ปรับอากาศ
ใช่ปรับอากาศแต่มันเป็นระบบอัตโนมัติ
สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ
เอออัตโนมัติซ้ายขวา
ใช่ครับ ก็
ดี
คนหนึ่งอยากร้อน คนหนึ่งอยากเย็นก็ปรับกันเข้าไปนะครับ อุณหภูมิมาตีกันก็อ่าแล้วแต่คุณก็แล้วกัน
ใช่ไหมในส่วนของตรงไหนอีกพวงมาลัย
นะครับ
multifunction อยู่แล้วขาดไม่ได้สำหรับรถที่แบบว่า option ดีๆเนี่ย พวงมาลัยต้องเป็น multifunction
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้นะครับว่าจะเราจะขับสองหรือขับสี่นะครับ
อ่ะ
คันนี้สามารถปรับได้นะครับ นี่
นี่ตรงนี้
ขับสองขับสี่อ่าขับสี่แล้วก็ขับสี่ full time เลยยาว
เหมือนที่บอกว่าเราจะขึ้นเขาจะลงห้วยก็ได้หมดมันปรับได้ไหมจะวิ่งในเมืองแล้วก็เอาเอาเอาสบายสบายขับสองละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติเริ่มออกสมบุกสมบันหน่อยก็ปรับมาเป็นขับสี่
ๆใช่ครับผม อ่า ใช่ครับ ใช่
อืม
คันนี้ก็สังเกตนะครับว่าตรงนี้นะครับจะเป็นลายเรียกได้ว่าคล้ายๆเป็นแบบแนวคาร์บอนนะครับ สังเกตไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับ เป็นลายคาร์บอนนะครับ
อ่าใช่มันจะเป็นเหมือนคาร์บอน
ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ ที่เขาทำมาได้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็สวยงามนะครับ เข้ากับในส่วนของคอนโซลด้านหน้า
ตัวนี้รู้สึกจะอ่าปรับแสงอัตโนมัติด้วยนะ เขาได้ปรับอย่างนี้ไหมอะ
ตัดแสง
ตัดแสง
นะครับ
ก็ปรับนั่นแหละ
ก็นะครับในส่วนของที่นั่งแถวสองเนี่ย
อืม
คือเขาก็ทำมา ได้ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ สะดวกสบายในการนั่งนะครับ มีที่วางแขนนะครับ มีที่พักแขนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามกันเลยทีเดียว
เฮ้ยมีคนถาม
คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ พี่เหมียวราคาเท่าไหร่นะครับ คันนี้
เออคันนี้มีคนถามมาเยอะเลยว่าราคาเท่าไหร่อย่างที่แจ้งไปคันนี้ถ้าออกห้างนี่ราคาแพงมาก
ใช่ครับผม คันนี้ออกห้างราคาแพงมากนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าที่โยรัชดาเนี่ยต้องเอาโปรโมชั่นพิเศษไปเลยดีกว่า
ใช่ครับผมตอนนี้มีจัดราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวให้พี่เหมียวบอกราคาเลยนะครับ บอกช้าๆชัดๆนะครับ เผื่อคุณลูกค้าคนไหน
ช้าช้าชัดชัด ช้าช้าชัดชัดๆราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังแบบว่าเอ้ยหารถไว้ใช้งานอย่างที่เหมียวแจ้งช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องมีรถที่ไว้เหมาะสำหรับใช้งานใช้ดำแบบเหมือน เหมือนประกอบอาชีพปะอะไรอย่างเงี้ยที่ช่วยในการทำให้หารายได้อะไรอย่างเงี้ยคันนี้เหมาะมาก
ใช่ครับผม
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วคันนี้วิ่งน้อยมาก
อ่า เป็นฝากระโปรงโช้คอัพด้วยนะ นะครับ เป็นโช้คอัพนะครับ
อืม
ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นแบบไม้ค้ำแบบอาภาษาชาวบ้านแบบไม้ค้ำปกติอะ
ใช่ผู้หญิงเปิดไม่ได้แน่นอนมีแต่มีแบบพับแน่นอน
อ่าหนัก ฝากระโปรงหนัก นะครับ แต่ ในเมื่อมันเป็นตัว Wildtrak มันก็ต้องพิเศษกว่าตัวชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อยนิดนึงนะครับ
ราคามันแพงมันก็ต้องดีอ่ะ
ใช่ครับผมออกห้างผมบอกเลยว่า โอ้ ถอนหายใจก็แทบไม่ทัน นะครับ แต่พอมาเป็นมือสองนะครับ ผมบอกเลยว่าราคาแบบผ่อนสบายๆนะครับ บางคนนะครับ โอ้ย อยากจะได้นะครับ แทบตายนะครับ แต่ไม่มีตังค์นะครับ แต่พออยากได้มือหนึ่งนะครับ แต่ตังค์ไม่พอนะครับ แต่พอเป็นมือสองนะครับ สภาพผมบอกเลยว่าสภาพไม่ได้ต่างกับมือหนึ่งเท่าไหร่นะครับ
ใช
อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ
่
ในส่วนของเรื่องเลขไมล์นะครับ เรื่องการใช้งานอะไรต่างๆนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าสมรรถภาพอัตราเร่งนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ
แล้วที่สำคัญคือไม่ต้องกังวลเลยรถทุกคันของโยรัชดานะคะรถของเรามีคุณภาพทุกคันค่ะ
ใช่ครับผม ผมบอกเลยว่าเนี่ยห้องเครื่องนะครับ ใหม่มากๆนะครับน็อตทุกตัวนะครับ ยังไม่ได้แกะ mark ทุก mark นะครับ ยังเป็น mark ของโรงงานอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่
ใช่
mark ทุก mark ยังเป็น mark ของโรงงานอยู่นะครับน็อตยังไม่ได้แกะอะไรเลย นะครับ ยังอยู่เดิมๆใสกิ๊กนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถที่เต็นท์เราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้หรือตัดต่อตัวถังแต่อย่างใด
ใช่ค่ะหมดกังวลเรื่องตรงนี้ได้เลยนะคะ
นะครับ ใช่ครับผม นี่ เพราะว่าบริษัทเรานะครับ ผ่านการตรวจสอบจากนี่เลย Go Inspection นะครับซึ่งเป็นบริษัทตรวจสอบรถจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
รถทุกคันนะครับ
อ่าฮะ
ไม่ใช่เฉพาะคันนี้หรือว่าคันไหนๆนะครับ รถทุกคันนะครับ
ร้อน
ก่อนจะซื้อเข้านะครับ ก็จะมีการตรวจสอบจากทางเรานะครับ พอซื้อเข้ามาแล้วก็จะมีการตรวจสอบจากบริษัท Go Inspection อีกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทอดนะครับ เรียกได้ว่า ตรวจสอบกันสอง ทั้งเราทั้ง Go Inspection นะครับ ตรวจสอบกันทั้งสองทั้งสองฝ่ายเลย ว่ารถของเราดีจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบริษัท Go Inspection เนี่ยเป็นบริษัทตรวจสอบรถประเทศอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว นะครับ
ค่ะ
อ่ะ
ก็เป็นยังไงเนาะเป็นนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะอยู่คิดว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์อ่าไม่มากก็น้อยในส่วนของเรื่องราคาอย่างที่เราได้แจ้งไปแล้วว่าราคาคันนี้มันมันไม่ได้ราคาที่สูงมากถ้าเปรียบเทียบกับป้ายแดงนะคะที่ที่ตอนที่ออกเอ่อเปิดตัวมาเนี่ยมันมันแพงมาก <laughs> แต่คันนี้ค่ะใช้งานน้อยรถรถไมล์วิ่งไม่ได้เยอะเลยแล้วก็อ่าในส่วนของสภาพเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปว่าสภาพเนี่ยนางฟ้า <laughs> ค่ะ
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับผมสภาพคือใหม่มากๆนะครับ
ค่ะ
ใหม่จริงๆแหละนะครับ ถ้าใครนะครับอยากจะเข้ามาดูนะครับ อยากจะเข้ามาดูตัวจริง อยากจะเข้ามาทดลองขับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือแวะเข้ามาที่โยชดาก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่
นะครับ
จริงๆอ่ะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการออกรถว่าเอ้ยของเราอยากจะออกรถมือสองมีเงื่อนไขเนี่ยเงื่อนไขอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้ก็คือติดต่อได้ทุกช่องทางเหมือนกันนะคะไม่เฉพาะแค่สอบถามเรื่องรถคันนี้จะเป็นในส่วนของรุ่นอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ก็คือเดี๋ยวเราจะมีทีมงานเนาะคอยคอยดูแลแล้วก็ให้บริการท่านเอง
ใช่ครับอ่ะ เดี๋ยวอ่ะพาดูเก๋งหน่อยครับ ราคาประมาณ สามแสน สามแสน มีคันไหนบ้างแนะนำ
อาจจะในส่วนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะราคา Ford คันนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะปีสองพันสิบแปดค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ เรียกได้ว่าปีใหม่ ไม่น้อยราคาถูกนะครับ
ใช
หาได้ที่โยชดานะครับ
่
ผมบอกเลยว่าราคาเนี้ยคุณไปหาที่เต็นท์อื่นนะครับ ไม่มีทางนะครับ
หารถได้ไหมรถก็หาจะไม่ค่อยได้นะเนี่ย
คันนี้นะครับไปดูที่เต็นท์อื่นผมว่ามี แปดแสนบวก แปดแสนห้า นะครับแน่นอนนะครับ มี แปดแสนห้า แล้วก็ ถ้าใครไปหาเจออะสมมติว่าไปหาเจอ เจ็ดแสน เจ็ดแสนห้า แต่คุณลองคิดดูว่าเขามีรับประกันเขามีของแถมเขามี
อ่าใช่
อะไรให้คุณบ้างที่จะคุณ เชื่อถือได้
สิ่งสิ่งสำคัญที่เราให้ลูกค้าเลยลุกรถทุกๆคันที่ซื้อจากเรานะคะเรารับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ไว้ใจได้แน่นอนนะครับซื้อรถกับโยรัชดานะครับรถชดาอ่าโยรัชดาของเรานะครับ อ่าเปิดมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลของโยรัชดาก็สามารถเข้าไปดูได้ไม่ว่าจะเป็น Google นะครับอ่า YouTube นะครับหรือว่ารายการทีวีเราก็เคยไปออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจหายห่วงได้อย่างแน่นอนว่ารถ
ใช่ค่ะ
ทุกคันของเรานะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้หรือว่าเป็นรถที่ดีรถพรีเมียมอย่างแน่นอน นะครับรถทุกคันของเรานะครับ อ่ะพาไปดูกันหน่อยเมื่อกี้ลูกค้าอยากดูราคาประมาณ สามแสน นะครับสามแสนต้นๆนะอ่ะ
สามแสน
สามแสนต้นๆมีคันไหนบ้าง
สามแสนต้นๆ สำหรับคนที่อยากผ่อนสบายๆนะคะโอ้ยไปเดินไปไกลเลยเนี่ย
วีออสมีไหมอ่ะวีออส
นู่นต้องไปแถบนู้น
อ่ะตรงนู้นก็ได้ไป
ไปตากล้องตามมา
อ่ะเดี๋ยวตามพี่เหมียวไปเลยนะครับผมขออนุญาตดับรถสักครู่
ไล่ไปทางนู้นเลยทางนู้นอาจจะเป็นโซนสำหรับลูกค้านะคะที่เพิ่งทำงานอย่างเป็นเหมือนพนักงานบริษัทหรือว่าประกอบอาอาชีพธุรกิจส่วนตัวแต่รายได้ยังไม่ค่อยที่จะเยอะเท่าไหร่นะคะก็
นะครับ
อย่างในเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของรถอีโก้คาร์หรือรถที่ผ่อนสบายๆนะคะค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณแค่ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสบายมาก นี่ มาที่คันนี้คุ้นเคยกันดีกับ โตโยต้าระวังรถจ้ะตากล้อง <laughs> โตโยต้ายารินะคะคันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง อี ค่ะปี สองพันสิบสี่ นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวยอดนิยมเหมือนกันในส่วนที่ลูกค้าเนี่ยเลือก รถมอเตอร์ไซค์ ค่อนข้างที่จะถูกใจแล้วก็เลือกรุ่นนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยในส่วนของการประหยัดเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะคะเป็นรถเล็กแล้วก็มีขนาดที่เขาเรียกว่าผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับได้ราคาคันนี้นะคะ เราก็เอาโปรโมชั่นไปเลยไหม
ใช่เอาโปรโมชั่นได้เลย โปรโมชั่นได้เลย
สอง
สอง
มันอนุมัติแล้วเปล่า <laughs> ราคาคันนี้นะคะที่ถ้าสังเกตดูราคาเราขายอยู่ที่ป้ายราคาเนี่ยจะอยู่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแต่โปรโมชั่นค่ะสำหรับเดือนมีนาคมนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เกือบหลุดเหรอ
อ่ะนะครับมาดูตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้ ตัวนี้ใหม่
นะครับ เรียกได้ว่าเป็น สองรุ่นของ Toyota นะครับนั่นก็คือ
ทำไม
Vios และก็
จ้า
Toyota Yaris นะครับ
ใช่
สองคันนี้นะครับ บางคนแทบจะมองไม่ออกนะครับ ใครสมมติอ่ะคุณรู้จักรุ่นก็จริง
อืม
แต่คุณไม่รู้เรื่องรายละเอียดลึก บางคนแทบจะดูไม่ออกนะครับว่าเฮ้ย
เอ้ยดูข้างหน้ามันเหมือนกันมาก
มันเหมือนกันมากนะครับ
จริง
ยิ่งถ้าเป็นตัวอ่า Vios นะครับ ตัวปกติ Vios ตัวใหม่เลย
วีออสตัวใหม่
ปี สิบเก้า แล้วก็ Yaris Ativ
เอทีฟ
ไม่มีแม่งแทบดูไม่ออกเลย
เนี่ยยา วีออสกับยาริสเอทีฟคือเอทีฟคืออะไรคือเป็นยาริสที่ทำเป็นสี่ประตูโดยปกติรถยาริสมันจะเป็นห้าประตู
ใช่ครับผม ใช่ครับ
สี่ประตูออกมาปุ๊บแยกไม่ออกเลยนิดเดียว
นิดเดียวอ่ะ จริงๆนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ อ่ะบางคนอาจจะ
วีออส
เฮ้ย ผมเห็น Vios มา มันใช่ Vios ป่ะวะ หรือมันเป็น Yaris นะครับ Vios นะครับ จะมีรูปทรงที่แตกต่างกับ Yaris ค่อนข้างที่จะ นิดเดียวอ่ะ นะครับ แทบไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ถ้าใครชอบรุ่นไหนนะครับ ผมแนะนำผมเชียร์เลยสองคันเนี้ย สวยมากๆนะครับคันนี้แบบ
สวย
แต่งสไตล์แบบปกตินะครับ แต่งสไตล์แบบเดิมๆนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่อยากจะได้แต่งนู่นเลย
อันนี้รถมาเดิมๆแบบเนี้ย
นะครับ
อันนี้เป็นชุดแต่งของเขา
สี เหลือง นะครับ อ่ะ
<laughs> สำหรับ Toyota Vios ใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้เป็นในส่วนของ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด ราคาขายนะคะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สีสวย อันนี้ แสบตา เริ่มร้อนแล้วเขาอยู่เข้ามาไหม Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ในส่วนของยาริสนะคะ ก็ สีเขียวมะนาว เอ้ย สีเหลือง อันนี้มาพร้อมชุดแต่งของเขานะคะ ใครที่กำลังมองหารถ อ่าเขาเรียกว่าแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ คันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือก คันนี้ก็ใหม่ค่ะ อ๋อ พี่ร้อนจัง คันนี้ราคาโปรไหม ไปเลยเหรอ <laughs> แดดออกแค่นี้เอง ก็สำหรับคันนี้นะคะ ไอ Toyota Yaris สีเหลืองนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ไปไหนบูธไปไหนละ มีใครสนใจดูรุ่นไหนอื่นๆอีกไหม ก็อย่างที่เหมียวแจ้งไปนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะรู้ว่ารถรุ่นที่คุณต้องการเนี่ยมีไหมก็คือสามารถสอบถามมาที่ทุกช่องทางจากโยรัชดาของเราได้เลยนะคะ และในส่วนของอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะลูกค้าที่ต้องการเข้ามาดูรถจริง หรือมาทดลองขับ หรือจะเข้ามาแวะมาชมนะคะ มาสอบถามมาพูดคุยนะคะ ก็ยินดีเลยนะคะ ที่ สำนักงานใหญ่ของเรานะคะ โยรัชดาตรงถนนพระรามเก้าค่ะตรงข้ามกับยูโทเปียอาบอบนวดแต่ยูโทเปียอาบอบนวดปิดไปแล้วนะคะเนาะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้แต่ของเราไม่ปิดนะคะ เปิดบริการตลอด ทุกวันตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ <laughs> เดี๋ยวปิดเลยดีกว่าสำหรับใครนะคะที่ <laughs> เป็นเป็นเขาเรียกว่าติดตามเราอยู่ก็คือรบกวนฝากติดตามต่อไปนะคะ จะเป็นคลิปรีวิวอะไรต่างๆที่แต่ละเซลล์นำออกมาเสนอนะคะสำหรับอยากจะดูรุ่นไหน อยากจะให้ทำคลิปอะไรออกมานะคะ ก็คือ request มาได้เลยนะคะที่ โยรัชดาของเราทุกช่องทางอย่างที่เราแจ้งสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ